เรามาดูกันต่อนะครับ เกี่ยวเรื่องของ ข้อ 7 นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็พูดเกี่ยวเรื่องของ องค์ความรู้ขององค์กรนะครับ พวก OPL แล้วก็เกี่ยวเรื่องของการติดตามการตรวจวัดนะครับ พวกเครื่องมือวัดต่างๆ และ ทรัพยากรนะครับที่จะใช้ในการ ทำระบบ ISO นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของความสามารถนะครับ ความสามารถตัวนี้นะครับ ก็เกี่ยวเรื่องของ บุคลากรนะครับ ความสามารถของบุคลากรก็คือเราจะต้อง พัฒนานะครับ อบรม ให้บุคลากรเนี่ย มีความสามารถเพียงพอนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้อธิบายไปว่าใน JD เนี่ยเราก็จะมีบอกว่า เขาต้องมีความรู้อะไรบ้างครับ แล้วก็จะต้องมีเกี่ยวเรื่องของการอบรมพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวเรื่องของ Training Roadmap นะครับ ก็คือ การอบรมที่ จะต้องมีในแต่ละปีนะครับ ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 นะครับ ว่าควรจะต้องมีการอบรมอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของความสามารถบุคลากรเราก็ต้องทำการอบรมนะครับ แล้วก็จะต้อง รู้ว่าบุคลากรเนี่ยมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้มีความสามารถในการจัดทำงานตามระบบของ ISO ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ทางข้อกำหนดก็จะบอกว่าคุณจะต้องมีหลักฐานนะครับ ให้สามารถแสดงออกมาได้นะครับ หลักฐานตัวนี้เป็นข้อมูลได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีการอนุมัติต้องเซ็นอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเอกสารอะไรที่สามารถแสดงข้อมูลได้ โดยส่วนใหญ่เราก็จะมีการ ขอไปอบรมนะครับ แล้วก็หลังฝึกอบรม เราก็จะเป็น OJT นะครับ On the Job Training นะครับ เวลาเราทำการทำแผนอบรมก็คือเราจะต้องทำ Training Roadmap นะครับ ทั้งปีก่อนนะครับ ให้กับพนักงานทุกคนนะครับ แล้วพอพนักงานไปอบรมนะครับ ก็ไปอบรมตามแผนที่เขียนไว้นะครับ เพราะพวกนี้จะมีการ แจ้งนะครับว่าจะมี การอบรมที่ไหนบ้าง ในแต่ละปีของทุกสถาบันการอบรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะพอรู้เดือนคร่าวๆได้แล้วนะครับ แล้วก็มีผลหลังฝึกอบรมนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ แต่ใน ระบบ ISO นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมีการวัดผลหลังฝึกอบรม แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ แสดงให้เห็นถึงประสิทธิผลของ พนักงานได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เราก็ต้องมองว่าประสิทธิผลจริงๆอ่ะก็คือเขาทำงานได้ไหมนะครับ พนักงานคนนั้นอ่ะที่ไปอบรมสามารถทำงานได้ไหมนะครับ ทำงานได้ตามที่เราคาดหวังนะครับ เพราะฉะนั้นการไปอบรมแต่ละส่วนที่จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาความสามารถของพนักงานเนี่ยก็ต้องเป็นการอบรมที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงาน การตรวจเช็คความรู้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นถึงประสิทธิผลการทำงานนั้นก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้องมองดูว่าเราจะตรวจสอบประสิทธิภาพตัวนี้ได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการอบรมการพัฒนาความสามารถของพนักงานเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับ หลายๆส่วนนะครับ แต่ตัว JD นะครับที่บอกในจุดนี้ก็จะเป็น JD ของพนักงานทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำ JD ให้กับ QMR นะครับตั้งแต่ต้น ก็คือทำเกี่ยวกับ MR ก็คือระดับผู้บริหารนะครับว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เวลาทำนะครับในข้อ ในเกี่ยวเรื่องของความสามารถในข้อ 6 นะครับ ข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 นี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ JD ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของ MR Management Responsibility นะครับ หรือว่าเราจะเรียกเป็น QMR ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นประกาศนะครับ แจ้งว่าเขามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรนะครับ เป็นใครรับผิดชอบอะไร แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะทำเป็น ออกมาเป็น JD เลยก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนด ว่าคุณจะต้องทำเป็นลักษณะไหนนะครับ ต่อไปนะครับ เกี่ยวเรื่องของ การสื่อสารนะครับ ก็อธิบายไปก่อนหน้านี้ก็คือในข้อ 5 ว่า ในการสื่อสาร ของเราเนี่ยก็คือจะเป็น มีผู้รับผิดชอบนะครับ ในการสื่อสารนะครับ มีผู้รับผิดชอบ เขาจะสื่อสารอะไรนะครับ แล้วก็สื่อสารเมื่อไหร่นะครับ แล้วใครเป็นคนรับสารนะครับ จะสื่อสารอย่างไรนะครับ เพราะนั้นการสื่อสาร ในตัวของข้อ7เนี่ยก็จะมีความละเอียดลงไปนะครับถ้าเกิดเราสื่อสารแค่นโยบายเราก็จะรู้ว่าโอเค ตัว QMR นะครับ หรือ MR เนี่ยจะเป็นผู้สื่อสารเกี่ยวเรื่องของนโยบาย นะครับ นโยบายขององค์กรนะครับว่าเรามีนโยบายคุณภาพอย่างไรบ้างนะครับ เราสื่อสารเมื่อไหร่ก็ทุกเป็นประจำทุก เดือนนะครับ ผู้รับสารก็คือพนักงานกับ บุคคลภายนอกนะครับ โดยผ่าน การประชุมนะครับ แล้วก็เว็บนะครับ เว็บไซต์ อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวเรื่องของ แนวคิดเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารนะครับว่าถ้าเกิดเราจะทำเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารเราก็ มีหัวข้อนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยทำให้ เรามองภาพออกว่าเราจะทำการสื่อสารไปหาใครยังไงนะครับเมื่อไหร่นะครับ ต่อไปนะครับเกี่ยวข้อ5ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมเอกสารนะครับ ควบคุมเอกสารเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของเราจะทำยังไงให้รู้ว่าเอกสารที่มีอยู่เนี่ยมีทั้งหมด กี่ มีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ต้องมีการ ชี้บ่งนะครับเอกสารนะครับและคำอธิบาย นะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับพวกชื่อเอกสารนะครับ อย่างเช่น เอกสารเป็นเอกสารการสรรหานะครับ พนักงาน นะครับวันที่จะทำนะครับ วันที่จะทำก็วันที่วันนี้อย่างวันนี้วันที่6นะครับทับ4/63นะครับ ที่เป็นวันจัดทำเอกสารตัวนี้ขึ้นมาผู้จัดทำก็คือ ก็คือ พนักงานบุคคลนะครับชื่ออะไร ชื่อนะครับ แล้วก็เอกสารเลขที่อะไรนะครับอย่างเช่นผมก็ใช้เป็น QP นะครับ Quality Procedure นะครับ HR-01 นะครับ สำหรับการรันเอกสารตัวพวกนี้นะครับไม่ได้ถูกกำหนดว่าเราจะต้องรันเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ขอให้มีนะครับรายละเอียดเนี่ยน้อยที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับ รูปแบบของเอกสารต่างๆเนี่ยทางระบบ ISO ไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะต้องทำเป็นรูปแบบกระดาษนะครับ แล้วก็การทบทวนนะครับ และอนุมัติเนี่ย ตามความเหมาะสมนะครับ มันก็จะมีบอกว่าเวลาเราจะทำเอกสารทั้งหมดเนี้ยต้องให้ใครอนุมัตินะครับเราก็ไม่จำเป็นว่าคนที่อนุมัติจะต้องเป็น MD นะครับหรือว่าเป็น QMR นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะให้เอกสารตัวเนี้ย ใครเป็นคนอนุมัติได้นะครับจะเป็นผู้จัดการแผนกหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง เป็นทาง MD หรือ Q หรือ MR นะครับ ผมก็มองว่าถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของกระบวนการทำงานนะครับภายใน ระดับผู้จัดการเนี่ยก็เพียงพอนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นว่าโอ้โหต้องไปเซ็นถึง MD ก็ไม่รู้เรื่องว่าเอกสารตัวนี้คืออะไรนะครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนการทำงานของเราแล้วจะบอกว่าโอเคคือ ถือว่าเป็นประกาศใช้นะครับเราก็ทำเป็นการประชุมก็ได้นะครับว่าโอเคมันมีเอกสารอะไรบ้างเพื่อให้ MD รับทราบนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องผ่านการอนุมัติทั้งหมดนะครับส่วนในที่จะเหมาะสมกับการอนุมัติโดย MD เนี่ยก็อาจจะเป็นพวก Quality Manual นะครับ Quality Manual เนี่ยก็มันเป็นภาพรวมของ เอกสารทั้งหมดขององค์กรนะครับ อันนี้ภาพรวมขององค์กรเนี่ยก็โอเคคือ MD อนุมัตินะครับส่วน MR จะอนุมัติพวก เอกสารอื่นๆนะครับที่ได้รับมอบหมายจาก MD หรือ จะเป็นผู้จัดการก็แล้วแต่ครับแล้วแต่องค์กร อย่ายึดติดกับรูปแบบมากนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันคล่องตัวที่สุดนะครับ และเอกสารหรือการควบคุมเอกสารตัวนี้จะต้องมั่นใจว่าเราจะสามารถเก็บเอกสาร ได้นะครับ ตามที่เราระบุไว้นะครับ ก็คือในการจัดทำเอกสารเนี่ยจะต้องมีการ ควบคุมนะครับ การแจกจ่ายนะครับ การเข้าใช้นะครับ การค้นหานะครับ ส่วนใหญ่เราก็ทำการควบคุมตัวนี้ผ่านด้วย Google Drive นะครับ ใครอยากจะใช้ก็เข้าไปค้นหาได้นะครับ ได้ง่ายสะดวกแล้วก็ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ การจัดเก็บนะครับ จัดเก็บยังไงนะครับ ให้ยังสามารถ ใช้งานได้นะครับ ควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะครับ ควบคุมการเปลี่ยนแปลงว่าเอกสารนี้เป็นการแก้ไขครั้งที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีเขียนไว้นิดนึงนะครับว่าเอกสารตัวนี้ที่ทำมาเนี่ย QPM HR 001 เนี่ย นะครับ มันจะมีเวอร์ชัน กี่เวอร์ชันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้คือ 02 02 ก็คือแก้ไข 2 ครั้งแล้วนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าฉบับนี้ เป็นฉบับที่มีการแก้ไขนะครับ ล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็การจัดเก็บ ไม่ใช่เขาเรียกว่าเวลานะครับ เวลาในการจัดเก็บและทำลายนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาจัดเก็บเราจะเก็บกี่ปีนะครับ 2 ปีหรือ จะทำลายเมื่อไหร่นะครับทำลายยังไงโดยวิธีอะไร ส่วนใหญ่เราก็ใช้รีไซเคิลก็ได้ นะครับ วิธีการทำลาย เพราะฉะนั้นการจัดเก็บเอกสารทั้งหมดเนี้ยที่ เราทำเนี่ย ข้อกำหนดก็ไม่ได้กำหนดอะไรที่ละเอียดมากนะครับ ว่า คุณจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นน่ะเวลามองในมุมมองของการควบคุมเอกสารนะทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่า เอกสารตัวนี้เป็น ฉบับที่มีการแก้ไขอยู่นะครับ ครั้งที่เท่าไหร่เราสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ เวลาในการจัดเก็บทำลายเนี่ยกี่ปีนะครับ ก็ระบุภายในเอกสารเลยนะครับ หรือเป็นคู่มือแยกต่างหากก็ได้นะครับ การจัดเก็บนะครับ เราจะเก็บไว้ยังไงหรือป้องกันยังไงไม่ให้เอกสารมันสูญหายหรือหายไปนะครับ การแจกจ่ายนะครับ การเข้าถึงค้นหาเนี่ย ถ้า ทุกคนใช้นะครับ ใช้โปรแกรมของ ระบบ ISO นะครับ ก็ดีนะครับ แต่ราคามันก็อาจจะสูงหน่อยนะครับ เป็นแสน แต่ถ้าบอกว่า เราใช้ Google Drive นะครับ <coughs> เราใช้ Google Drive เพื่อ เข้าถึง เอกสารของระบบ ISO ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนก็พอเข้าใจนะครับว่า การจัดการองค์ความรู้นะครับ ความรู้ความสามารถของบุคลากรนะครับ การควบคุมเอกสารนะครับ เป้าหมายของระบบต้องการอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเราก็ใช้เครื่องมือนะครับในการใช้การทำพวกนี้ก็คือจะเป็น Google Drive นะครับทำเอกสารอะไรก็แชร์เอกสารอยู่ในนั้นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่าเอกสารมันจะหายหรือมันจะอะไรก็มีการ backup ข้อมูลนะครับจาก Google Drive ลงมาที่ ในตัวฮาร์ดดิสก์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราจะทำเอกสารให้ง่ายก็คือใส่ไว้ใน Google Drive นะครับ เพื่อทำการแจกจ่ายและการค้นหาได้อย่างง่ายนะครับ ไม่ต้องไปนั่งทำว่า ใครจะเข้าถึงเอกสารได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ใน Google Drive ก็จะกำหนดการเข้าถึงเอกสารได้หมดนะครับ